สวัสดีครับกิตติครับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ มื้อนี้สวัสดีกันในวันที่ 20 นะครับ 20 ธันวาคม 2568 นะครับผมเนาะ คือเก่าคือเดิมครับ แนวทางขนมน้อยประจำวันครับผม เลขชุดเดียวเปรียบเทียบ ได้ 7 น้อยครับมีเฉพาะกิจกาชาดพิเศษ สามัคคีปกติ VIP และก็พัฒนาครับ ตัวเลขนี่คำนวณมาจากนะครับ ผลฮานอยปกติครับผม แต่ผมใส่เปรียบเทียบกับ ทั้ง7น้อยเลยนะครับ มีเขามีรุดครับพี่น้องไม่ได้เขาทุกมือ แนวทางก็จะแปะไว้หน้าจอคือเก่าแหละเพื่อสะดวกในการรับชมเนาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือโพสต์อื่นๆของกิติครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายครับสุดท้ายแต่บนกำควรฝากกดแชร์นำนะครับฝากกดแชร์นำเด้อ เลขวินหาโตมานี่ครับผม 67890 67890เลขเด่น2โตก็สิเป็น6กับ0ครับ6กับ0วิ่งลูด0นะครับวิ่งลูด0นะครับ2ตัวเน้นๆก็เป็น06 07นะครับแล้วก็67 06 07 67ครับ3ตัวเน้นๆ706 806 906นะ มันมาน้ำกันสุฟูสุขคนครับพี่น้อง อย่างที่บอกไว้นะครับ มีเขามีรุดบ่ได้เข้าทุกงวดนะครับ หลังๆมานี่บ่ได้ค่อยเฮ็ดคลิปครับเฮ็ดทุกวันนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดลงที นะครับ ก่อนหน้านี้ก็สิมี คลิปแนวทางนะครับคลิปสรุปผลงานนะครับ คลิปขี้คุย <laughs> แต่ก่อนขนมไทยนี่ผมเฮ็ดทุกวันเลยเด้นะ หลังๆมานี่บ่ค่อยมีเวลาครับ แล้วพอบ่ได้เฮ็ดแล้วมันก็เลยกลายเป็นความเคยชินเนาะ ผมเป็นประเภทยำเฮ็ดยำทำแต่ได้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดยึงสั่นแหละ ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดเลย <laughs> แต่ว่าก็มาทุกมื้ออยู่นะครับขนมน้อยประจำวัน เคยเฮ็ดกลุ่มพี่น้องเคยเฮ็ดกลุ่มช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนาะ น่าสิเดือน2เดือนละมั้งบ่ได้เฮ็ดนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ยังมีคนทักมาอยู่อยากให้เปิดกลุ่มอีกนะครับแต่ว่าก็เบิ่งจังหวะกันพี่น้อง อันเฮ็ดกลุ่มนี่ผมก็จังได๋ล่ะ เฮ็ดแล้วก็ ยามเข้าก็ดีใจเนาะ มันจะมีช่วงที่ผมเฮ็ดแรกๆเข้าดีดีเดือนแรกนะ เปอร์เซ็นต์การเข้าของหวยนี่ ดีก็ หลายก็ หวยหลุดอีกนะครับหวยหุ้นนะเนาะผมเฮ็ดเลขหุ้นนะครับอยู่ในกลุ่มเนาะแบ่งปันพี่น้องนะมีค่าสมาชิกนั่นแหละ บ่ได้แบ่งปันฟรีหรอก <laughs> แต่ก็บ่หลายดอกนะครับต่อเดือน เข้าดีดี เดือนที่ 2 ก็โอเคอยู่นะ สลับกันไปสลับกันมา รู้สึกว่าเดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์เนาะ 6 สัปดาห์แรกนะเข้าดี เปอร์เซ็นต์การเข้านี่หลาย หลายกว่าหลุดนะครับ พอมาช่วงเดือนที่ 2 เนาะ ช่วงครึ่งหลังของเดือนที่ 2 นี่ ผมเฮ็ดอยู่ 3 เดือนมั้งนะครับ เริ่มหลุด <laughs> ผมบ่เข้าใจกัน มันคือดีช่วงแรก สูตรกับสูตรเก่า แล้วก็ปรับเปลี่ยนแน่นะครับ ปรับเปลี่ยนตัวตั้งต้นแน่ หลุดเสยเนาะ ก็เลยหนึ่งแหละ พอเลขมันหลุดแล้วผมก็เลยบ่อยากให้พี่น้อง หนึ่งแหละเสียค่าสมัครแล้วพร้อม <laughs> สอง เสียทุนอีกนะครับ เวลาตามแล้วมันบ่ถืกนะ ผมก็ท้อนำ <laughs> นะครับ ลางคนก็ตามดีดี ถืกบ่ถืกก็ตามนำ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เชื่อมั่นในแนวทางนะครับเนาะ แล้วมีโอกาสนะครับ สิมาแจ้งให้ทราบว่าสิเปิดกลุ่มยามใดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เบรกไว้ก่อนนะครับ ยังบ่พร้อมเลยนะครับผม เอามื้อนี้มันๆ ครับ